Come back better than last. Yeah, sing, sing. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. Sing, sing. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be ผีหลอก 'Cause that's what it takes. ผีหลอก ผีหลอก ผีหลอกผีหลอก
Sing, sing.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV วันนี้เราได้เล่นเป็นโอเมนได้จะเล่นกับ Murad ครับผมนะ ตัวละครที่ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย Murad <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไม่ได้เกิดแน่บอกให้ทุกคนตาเนี่ยและฝั่งตรงข้ามก็มีเพน ซึ่งตานี้ผมจะออกเป็นรองเท้าต้านเวทกันแล้วกันอาจจะโดน Murad ตอดเจ็บหน่อยแต่ก็ถือว่าแลกมากับฝั่งตรงข้ามที่เวทรวดเลยนะ ทั้งอลิสเพนและก็ บอนนี่นะเวทมันแรงมากเลย ส่วนเทลกับ Murad ก็ให้เพื่อนเราจัดการไปนะ ไม่สิเราต้องจัดการ Murad นี่ <laughs> แต่ผมก็ออกเป็นการเวทกันแล้วกัน อยู่ไหนนะ Murad อันตะตะตะเนอะโอ้โห มาตรงมาต่อมาเอามาดิ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทุกคนเดี๋ยวผมจะออกเป็นรองเท้านี่เลยทุกคนนะต้านเวทผมก็บอกไปแล้ว แต่เราก็ต้องระวังด้วยนะทุกคนนะพยายามอย่าเพิ่งห้าวเท่าไหร่อยู่แถวนี้ก่อนดูลาดราวก่อน เพราะว่าคือกูเจอบ่อยมากเลยทุกคนกำลังบวกหนึ่งหนึ่งกันนึงเพนมาแต่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพนนึงมาแต่ไหนก็ไม่รู้อ่ะดูดิอ่านเถอะนั่นเลย เวลาไม่ทันได้มึงได้นะ ได้นะได้นะเดี๋ยวเจอกัน ต้นเกมเราก็โดน Murad กดเล็กน้อยนะแต่ก็นี่แหละปกติทุกคนนะก็รอไปก่อนทุกคน โอเคมาทุกคนกูเวล4แล้ว โอ้โหแต่เลนล่างก็บวกกันยับเลยว่ะ โอ้ Murad ไปเติมล่างด้วยทุกคนแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบมางับ โอเคมาดันคลิปมาเคลียร์คลิปผมนะ เอานั่นไงโอ้โห Murad โอ้ต้องไม่ปาดด้วยทุกคน เอาปาดไหมล่ะเอาเรียบร้อยฮะเอาเรียบร้อยเดี๋ยวอย่างเงี้ยเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวเชียร์ เฮ้ยเฮียมึงนะมึง เสียฟิกเสียตีเลยว่ะทุกคน คุ้มไหมเหรอผมว่าถ้าเอาจริงๆก็คุ้มอยู่หรอกมั้ง คุ้มอยู่เพราะว่าหนึ่งผมไม่ตาย การไม่ตายคือลาภอันประเสริฐทุกคนบอกให้ <coughs> โอ้ยเสียงกู โอเคประมาณนี้ โอเคแต่ข้อเสียเราคือระวังโดน Murad ตอดกันแล้วกัน ก็นั่นละรอกันก่อนโอ้โหนั่นไงโอ้โหล้างเงาด้วยไม่หวักว่ากลับว่ะ เอ้ยก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนะพยายามอย่าให้มันตอดกันแล้วกันง่ายๆ พยายามอย่าเสียเลือดครับผมนะกับไอ้เจ้า Murad เนี่ย โอเคเพื่อนเอามาดิเอามาละอ๋อเรียบร้อย โอเคปล่อยไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันอันนั้นนี้มีการวาร์ปกลับมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวมึงให้ห้าวๆกว่านี้นะulti กูหูย กำลังพูดว่า ulti กูมาแล้วแต่มันอยู่กับเพนอ่ะทุกคน ใครจะไปสู้ได้เฮีย โอเคโอเค ดาซี่เอาไง ตอนนี้ก็รอๆนะ รอดูทรงๆไปก่อนอันนั้นแหละ Murad มาแล้วอ๋อแต่โอ้ เล่นไม่เป็นนี่น่าตัวนี้ทุกคน ถือว่ามันก็ไม่ตึงมากทุกคน Murad ตัวนี้ แต่โอ้โหโอ้โหมีการตอดกูด้วย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ปาดกูหน่อยดิโอ้โหดาซี่ก็มาว่ะ เพื่อนถอยก่อนก็ได้นะเพื่อน เพราะว่า Murad มันน่าจะไม่ประมาทใครขนาดนั้น นั่นแหละอ้าวเรียบร้อยดิอ้าวเรียบร้อยโอ้ไม่เรียนไม่รู้จักเรียนรู้ว่ะพวกนี้ อ้าวเรียบร้อยจ้ะฟันดีฮะ บอกให้ขนาดนี้ประมาณเวล7เวล6เนี่ยโอเมนก็ถือว่าโซโล่ Murad ได้มาแล้วนะ ถ้าของมาเราไม่โดนนำอะทุกคน ถ้าแบบ Murad มันไม่เกิดจริงๆอะเราก็สามารถโซโล่ได้อยู่ แต่ถ้าของเราตามแล้ว Murad มันเกิดไง เราก็ไม่ได้ทุกคนนะได้แค่ขังแล้วก็ตอดมันเท่านั้น โอเคมาหลังจากเราเติมเลือดเสร็จก็เคลียร์คลิป แน่นอนนะ เอาที่เหลือต้องเคลียร์คลิป <laughs> เพื่อให้ทีมชมทุยฟูเล่น อู้แต่เลนล่างกูโดนหนักเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเน้นป้อมก่อนนะเอาป้อมคืนก่อน ล่างคือไม่ไหวแล้ว <laughs> เลนล่างคือเละทุกคน เฮ้ยเพื่อน คือเราก็ต้องอันนั้นนะไว้ละเอาอันนี้ น้ำมึงอะไรเนี่ยเมดรออะไร บ้าฟาร์มฮะ เมดไม่เติมเหรอทุกคนอันนี้ไม่ทราบนะผมลืมดูเลยลืมโฟกัสโอ้โห เดี๋ยวเอาเรียบร้อยเทลเรียบร้อยนะเอามาดีมาดีมาดี2-1วัตถุลุมเพื่อน ชิบหายเลยกูโอ้โหตายเฉย ก็นั่นแหละนะทุกคนนะไอ้เจ้าพวกห้าวเล่น2-1ไม่ดูสภาพเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวเจอกู คือโอเมนะถึงแม้มันจะเก่งอะแต่มันไม่ขนาดนั้นไงทุกคนของเราต้องครบก่อนอะเมื่อกี้ เราไม่มีการเวทนะไปสู้กับมันแถมไม่มีเกาะไปสู้กับเทล กูต้องเล่นไงอะเมื่อกี้ <laughs> แล้วกูคิดยังไงอะกูเข้าไปทุกคน กูยังงงกับตัวเองคือกูทำไปเพื่ออะไร อันนั้นน่ะอันนั้นอันไอ้ที่ <laughs> งงไอ้เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรครับคือมาทำไมครับ มาทำไมมาทำไม เกิดมาทำไมอะ Murad โอ้โหแต่เพื่อนกู <laughs> เพื่อนผมไม่รอดแล้วทุกคนดาซี่ลืมดูมันเลย แต่เราก็รอยุ่งกับ Murad อยู่ไงเอาตอนนี้เป็นไงฮะเพื่อนเราโอ้โหสวยงามครับ เพื่อนกูเริ่มตึงแล้ว เอาอลิสเอาเรียบร้อยเดินอย่างนี้เรียบร้อย บอนนี่เอาไหมล่ะก็ขังไปดิฮะผมก็ตีป้อมฮะไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว ไม่สนใจฮะอิกนอไปเลย โอเค ดันไปผมนะ สวย คือเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ผมกดของให้ดูอ่ะมันมีป้องกันเวทชิ้นเล็กหน่อยนะผมก็ออกมากันไว้ระดับหนึ่งทุกคนพยายามไม่ออกของมากนะเพราะว่าผมก็มีอย่างอื่นที่จำเป็นกว่าการเวทอยู่เล็กน้อยนะ <laughs> โอเค มาด่าก่อนนะทุกคนนะ มีอะไรปะเนี่ย นั่น คือตอนนี้คลิปก็ดันหมดแล้วนะแต่เพื่อนเราเนี่ยอยู่กระจายกระจายมากเลยโอ้ดูโจ๊กเกอร์เดี๋ยวทุกคนแม่งไปเล่นล่างแล้ว เอาเดี๋ยวเพจอ้าวอุ้ยไม่เอ้ยไม่ทุกคนเชื่อเอาเดี๋ยวเอาอะไรเนี่ยคิดอะไรไงเนี่ยคิดไงเดี๋ยวทุกคน <laughs> มึงคิดไงในเพจเอา Murad เอาเล่นไหมล่ะ เดี๋ยวคืออะไรไม่คิดทุกคน มันคิดยังไงมาเข้าโอเมนอะ เนี่ยกูเจอประจำเลยทุกคนแต่ยังดีนะที่เป็นฝั่งตรงข้ามคือป่าที่ชอบเข้าแบบ ฮีโร่ที่มันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ เช่นเอาเดี๋ยวโอเค เช่นแบบกูเห็นแบบแบ็กแมนที่ผมบอกจนคลิปไปเล่นแบ็กแมนอ่ะ คือบางคนอ่ะแบ็กแมนไม่เข้าแทงอ่ะทุกคนกูยังงงอยู่มึงเข้าทำไมอ่ะ ถ้าของไม่นำจริงอย่ามาเล่นทุกคน เมื่อกี้เพนก็เข้าโอเมนนะคือเข้าผมนี่แหละ เนี่ยโอ้ย ไม่ได้ทุกคน คือก็ยังงงอยู่คือมันทำไมทำเพื่ออะไร รู้ว่าสู้ไม่ได้แต่มันก็ยังมีอีโก้ของมันนะ แล้วผมพูดถึงอีโก้นี่แม่ง <laughs> กูก็มีอะทุกคนอีโก้แม่งแบบบางครั้งที่เล่นตัวได้เปรียบนะแต่เจอฝั่งตรงข้ามที่หยิบตัวเสียเปรียบมาแต่มันโดนมันกดไงกูก็มีอีโก้ไงเนาะนี่แหละเพนมาแล้ว นะเอาเรียบร้อยฮะตัวนี้ไม่ให้ปล่อยฮะไม่ให้หนีฮะ เอาเรียบร้อยโดดไปไหนเอา Murad ไม่ลาดโอ้โหปาดไม่ทัน Murad ปาดไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้โดนพลังมิตรภาพเข้าไป นี่เทลเอาอลิสเอาอลิส ไม่ใช่ชิบหายแล้วหมดนี่ เคลียร์แล้วกู โอ้โหเพื่อนไม่นะ เมดคร่าไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยว วัตโอ้โห โหเทลเดี๋ยว เฮียแรง เดี๋ยวมึงนะมึงเมื่อกี้คือผมไม่มีอันตินะถ้ากูมีนะมึงจับมึงล็อกแน่นอนเทลโอเคกลับแป๊บ โอเคนะตอนนี้เรามี offlane เนี่ยเห็นไหมทุกคนดาซี่ยังไปดันกิเลนส่วนเราก็ต้องมาตีช่วยเพื่อนนะ และทำไมผมไม่ได้โซนเลยคือกูต้องตีช่วยจริงอะทุกคนถ้ามีไอ้โจ๊กเกอร์กับไอ้โอ้โหเชียละเด็กเตี้ยโอเคทันโอ้เด็กเตี้ยดีนะมันให้เปิด ulti นะทุกคนถ้าเปิด ulti กูว่าไม่รอด คือง่ายๆอะเมื่อกี้ทำไมผมต้องไปตีช่วยนะคือ เอาเดี๋ยวมูลาดว่ะ โอเค คือทำไมผมไปโอ้ยโอ้โหกูพูดบ้างมาดิสักตัวเอาเรียบร้อยฮะมาดิตัวนี้คงเอาจริงละกู2-1ละมาดิ มาดิปาดกูดิมาดิมาดิเอาไม่กลัวไม่กลัวเรียบร้อยตายโอเค โอ้โห เป็นไง โชว์แอคไปหนึ่งดอกทุกคนไม่ใช่หรอกเกมเรานำ <laughs> คือเมื่อกี้ทำไมผมไม่โซนนะเพราะว่านั่นแหละ damage แค่โจ๊กเกอร์กูว่าน่าจะตายยากทุกคนแถมฝั่งตรงข้ามน่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะโอเคได้ของดีมาแล้ว เราก็ไปตีช่วยนะ แต่ก็เกือบโดนอลิสแย่งไปนะดีนะมันนี่เปิด ulti นะอลิสนะ ถ้าอลิสใส่ ulti อะผมว่าน่าจะแยกได้นะแต่ไม่อะ <laughs> มันไม่เปิดก็ช่างมันก็ขัดใจเล็กน้อยนะ โอเคเตรียมจบนะเมื่อกี้ก็ไป2-1ตึงๆ เฮ้ยลิสเอ้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้โหโจ๊กเกอร์กูตึงจังวะ โอเคเอาไงเพื่อนจบได้ไหมจบได้ไหมอย่าฝืนนะถ้าจบไม่ได้ทุกคน ฝืนนี่มีแต่เสียกับเสียนะผมบอกให้โอ้โจ๊กเกอร์กูโอ้โหเกือบตุย เกือบแล้วโจ๊กกูเสียแล้วเอเน็ตเอเน็ตเอเน็ต โอเคช่วยเพื่อนก่อนโอ้มีโอเคโอ้โหมีไม่ทันเอเน็ตกูรอดไปเนี่ย โหโดนเทลฟิกใส่อุ้ยรอดอยู่รอดอยู่ เพนมาจังหวะนี้โอ้ไม่ช่วยอ่ะไม่ใช่ไม่ช่วยไม่ไล่ว่ะ เพนไม่ไล่ทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ว่าจะ นึกว่าเพนจะมาไล่เนาะทุกคนจะได้รับ damage ให้ ไม่ใช่รับ damage หรอกจะฆ่ามันให้ <laughs> โอเค ตอนนี้ของเราก็เริ่มเพียบแล้วนะทุกคนนะ แต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนของก่อนนะไม่เอาโอมิกอาร์มนะทุกคนนะ เซตนี้ผมจะไม่ออกโอมิกอาร์มเลยเอาเป็นโอตัวนี้ก็แล้วกัน ยิ่งโดนตียิ่งแบบโดนเร็วแล้วก็เพิ่ม damage หรือตัวไหนดีวะเนี่ยชิวออฟดอลแล้วกันไหน <laughs> นี่สองจิตสองใจนะผมว่าตอนนี้เจอเทลด้วยไงมาซอยเร็วอะไรเนี่ย main Murad กำหมัด main มันก็ไม่รอดทุกคนบอกให้ถ้ามันไม่ใช่สี main ก็รอดอยู่หรอกถ้าเป็น main Murad นะ ว่าเขาน่าจะไม่น่าจะสู้กับโอเมนนะเป็น main Murad น่าจะเก่งระดับหนึ่งโอเคตอนนี้ ทำไงเพื่อน เราแป๊บหนึ่งแล้วก็เพื่อนเข้าแล้วจังหวะนี้โอ้โหสวยงามอารมณ์เพราะไม่มีล้างเรียบร้อยฮะ เซตจบโอเคส่วน ulti ผมจะรอจับเนี่ยแหละไอ้ Murad เรียบร้อยไม่รอดฮะไม่รอดเป็นไงกูบอกแล้ว โอ้เพนมา โอ้เพนหนี <laughs> นึกว่าจะบวกเอาเอเน็ตกู ตึงจัดว่ะ หนีเราก็ดันบนมาแล้วนะผมว่าไม่น่ารอดนะฝั่งตรงข้ามเรียบร้อย แล้วก็เจ้าเพนเรียบร้อยฮะฝันดีโอ้โหไม่ได้ค่า เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนเรียบร้อยชนะ easily ตานี้ เกือบ easy ไหมไม่ใช่ easy เกือบ easy ทุกคน แม่งต้นเกมมากูใจหายเลยทุกคน ข้างล่างอ่ะแม่งเละอ่ะเลนล่างโคตรเละทุกคน โอเคอุ้ยอันดับหนึ่งทุกคนตึงๆ ไม่ใช่หรอกคัดมาเกมนี้เกมอื่นกูไม่ลงอ่ะ เกมไหนที่ผมเล่นแย่ๆผมไม่ลง <laughs> หยอกๆก็นั่นแหละนะ ไม่ใช่หรอก ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเล่น RoV ไงบางตาก็ฟุกก็เอามาลงนี่แหละ <laughs> หยอกหยอก หยอกทุกครั้งนะเนี่ยเป็นไง Murad main Murad